สวัสดีครับและนี่คือรายการ NSK TV นะฮะ อยู่กับผม Nesserker และนี่คือหน้าจอเดสก์ท็อปของผมเองนะฮะ พอวันนี้ฮะอย่างที่สัญญากันไว้ในคลิป Minecraft อันเก่านะ ผมก็จะมา สอนวิธีการเข้าเซิร์ฟ MC เหี้ยเอานะ สอนวิธีเข้าเซิร์ฟ MC Meddle นะฮะก็ ขั้นตอนแรกเลยนะ ให้คุณเข้า Google นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Firefox Internet Explorer Google Chrome ก็เข้าไปนะ สร้างมึงนะไม่เกี่ยวกูนะฮะ ไหนพี่ ฮะ พอเข้ามาแล้วนะ ก็ ถ้าเกิดใครที่ไม่รู้เว็บนะฮะบอกจริงก็ให้เขียนว่าไปนะ Minecraft นะ MC อย่างนี้นะฮะอย่างนี้อย่างนี้กดไปนี่ฮะ เป็นเว็บมันฮะหรือถ้าไม่ได้ เดี๋ยวผมจะ แจกเว็บไปใน ใต้ล่าง description ของคลิปนี้แล้วกันนะครับ เย่ เฮ้ย ก็จะมีเพลงขึ้นมานะ เป็นเว็บนะ ไอ้เหี้ยปิดเพลงก่อนไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นะพอคุณเข้ามาก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ เป็นหน้าแรกเว็บบอร์ด Minecraft นะ เว็บบอร์ดของเขานะฮะ ก็จะมีประกาศทางหน้า Facebook นะ ก็เป็นเว็บModern Server เปิดยาวมันเซิร์ฟเวอร์มีคุณภาพทีมงานดูแลอย่างดี ลองดิ ไม่ได้อะอย่างนี้ก็ลองแล้วนี่เป็น IP นะ IP Serve ส่วนนี้ก็ IPDS3 นี่ก็เป็นช่วย donate นะ donate ทำให้ชื่อเสียงดังขึ้นแล้วนี่โปรโมชั่นเติมเงินมากมายนะฮะ แล้วก็นี่แหละตัวเกมพิมพ์ไทยไปโหลดมาได้นะ โหลดแล้วก็พิมพ์ไทย กิจกรรมเบาๆในวันคริสต์มาสไหนดูหน่อยดิ กิจกรรม ง่ายๆในเทศกาลคริสต์มาส Facebook Fanpage สร้างปล่องไฟที่บ้าน สร้างตุ๊กตาหิมะไม่จำกัดจำนวน ตกแต่งบ้านเนื่อง ในเทศกาลคริสต์มาส ใส่ชุดย้อมหนังสีแดง ถ่ายรูปบ้านพร้อมตัวละครของท่าน แล้วโพสต์รูปภาพพร้อมชื่อตัวละครในเพจของเซิร์ฟเวอร์ต้องทำครบ ทั้ง 5 ข้อถึงจะได้รับรางวัล จากทางเซิร์ฟเวอร์ ส่งผลงานได้ที่ ได้ที่เพจไลน์ในวันที่ ติ๊ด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  <laughs> ก็ เข้ามาเล่นเยอะๆนะฮะ แล้วถ่ายข้อแรกเลยวะสร้างปล่องไฟที่ว่าปล่องไฟที่อะไรวะปล่องไฟเป็นหน้าแรกก่อน ไม่เกี่ยว พูดถึงการเข้ากันเลยก่อน ไอ้เหี้ย แป๊บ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  ปิดปิดปิด นะก็ให้คุณสังเกตที่มุมขวาบนเนี่ยนะจะมีคำว่า สมัครสมาชิกอยู่เนี่ยนะตรงนี้นะฮะ ให้กดคลิกไปนะครับ ก็จะมีกฎ5ข้อนะเอ้ย3ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือห้ามโพสต์คำไม่สุภาพหรือคำหยาบคาย 2 ห้ามโพสต์รูปโป๊หรืออนาจาร นะ 3 ไม่ใช้คำพูดหยาบคายหรือพูดส่อเสียด นะแล้วก็กดยอมรับไป ถ้าไม่ยอมรับนี่ก็ออกนะเหี้ย คุณก็ใส่ชื่อของคุณไป ชื่อที่คุณจะใช้เล่นในเกมอะครับ อย่างเช่น เนี่ยนะชื่อนี้ ชื่อนี้ก็ได้นะชื่อ <laughs> ควยโจนะ ก็ใส่รหัสไปงุ้งงิงงุ้งงิงใส่รหัสอีกครั้งนะแล้วก็ใส่อีเมลนะ เดี๋ยว ก็ใส่ไปนะประมาณนั้นนะครับ ควยโจ @hotmail.com นะก็ตอนนี้ก็ใส่เลขไปนะใส่ไปใส่ไปนะแล้วคุณก็กดตกลงนะครับผม โอเคก็ พอกดตกลงแล้ว มันก็จะขึ้นมาว่า ตรงนี้นะขึ้นประมาณตรงเนี้ยแล้วมันจะเขียนว่าคุณสมัคร สมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้เหี้ย3 รอบแล้วนะมึงอ่ะ ปิดแม่ง นะมันจะขึ้นตรงนี้นะแล้วคุณก็มาที่ลอง เนี่ยตรงนี้จะปรับชื่อผู้ใช้กับอีเมลได้นะก็นี่นะปรับนี้ใส่ไปใส่รหัสไปนะเดี๋ยวซูเปอร์ออนอีกโอ้โน ก็เนี่ยพอสมัครเสร็จแล้วนะฮะให้คุณ ก๊อป IP server ไปนะฮะเข้าไป ก๊อปไปนะครับ แล้วก็เข้าเกมอยู่นี่นะ ขอเข้าเป็น SP แล้วกันนะ Minecraft เฮียไปอยู่โฟลเดอร์ไหนก็ไม่รู้ปัญหาไม่เจอช่างแม่ง เข้าไปก่อนนะเพราะแม่งต้องมานั่งตัดไอ้เฮียเอาเฮียอะไรมาบังรหัสกูอีกโอ้ยุ่งยากอย่างนี้ไปเลยนะ ไอ้เฮียจะให้ ก็เล่นหลายคนนะ นี่ก็เป็นเซิร์ฟเดี๋ยว อย่าเพิ่งยุ่งเนี่ย MC Warden นะก็ให้คุณ กดไปที่คำว่าเซิร์ฟเวอร์นะเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ใส่ IP ไปนะ MC ที่อะไรก็ช่างแล้วคุณก็ กดตกลงไปแล้วกันนะก็จะได้เซิร์ฟนี่นะเซิร์ฟแบบนี้เลยนะ MC นี่ Meddle Server Season 3 Let's Fun พอเข้าไปก็จะเข้าไปนะเข้าไปก็ไป Register นะครับ Register บวก Login นะฮะ ก็ง่ายนิดเดียวนะก็ นี้ บอกอธิบายวิธีทำแล้วส่วนคนที่ยังไม่รู้ก็ดูซะนะจะได้เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะเข้ามาได้เลยนะตรงนี้ก็เป็นพวก คุยเอ๊ะตะวันซ่าครับก็ มาพูดกันได้นะพูดคุยกันในนี้ได้นะ ว่า เฮ้ย fuck you <laughs> เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮียอะไรวะ ต้องซิงอินก่อนนี่ว่าโอ้ยเฮีย ก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะแค่ผม ก็สำหรับวันนี้นะดูกันก็คงเข้าใจแล้วนะก็สวัสดีครับเย้